วันนี้นะครับผมมารับหน้าที่เป็นมือกลองนะครับผมแห่งค่ายลูกเสือที่โรงเรียนอนุบาลวิภาวีนะครับผมที่อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับผมบรรยากาศโรงเรียนที่นี่นะครับเป็นโรงเรียนเอกชนนะครับผมไม่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับมีนักเรียนกำลังพอดีประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนนะครับผมวันนี้ผมก็มารับหน้าที่ตีกลองนะครับผมให้กับ ช่วงสันทนาการนะของอ่าค่ายลูกเสือนะครับเพิ่มความสนุกสนานนะครับอันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานของผมเองนะครับผมผมก็มีบรรยากาศนะครับผมมาฝาก ทุกๆท่านด้วยนะครับว่าบรรยากาศที่ ค่ายลูกเสือแห่งนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ บางส่วนในการตีกลองผมเลยครับ
แม่ละกามาเต้นระบำให้ฉันดู โอ้แม่ละกามาเต้นระบำให้ฉันดู แล้วเอาสบู่ถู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  ถูหน้าแม่ละกามาโอ้แม่ละกามาเต้นระบำให้ฉันดู ขอเอวด้วยสิมาเต้นระบำให้ฉันดูแล้วเอาสบู่ถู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 
รักขอเชิญรวมจิต เรารักกันชั้นนี้รักสนิทเหมือนพี่น้องกัน ยินดีที่รู้จัก เพื่อนรักขอรวมใจมัน ขอให้ผูกสัมพันธ์รวมรักกันให้นานเถิดเอ่ย ยินดีที่รู้จัก หัวใจว้าเหวไม่รู้จะเหไปหาใคร จะซื้อเปยวนที่ได้ย้อนย้อนจะซื้อเปยวนที่ได้ย้อนย้อนจะเอาน้องนอนไกวเช้าไกวเย็น
ช่วงกลางวันก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เด็กๆก็จะไปทำอาหารกินแล้วก็มารอดูในช่วงค่ำของ ค่ายพักแรมนะครับผมเป็นกิจกรรมรอบกองไฟนะครับผมกิจกรรมรอบกองไฟเนี่ยนะครับผมทางวิทยากรบอกว่าขอหน่อยว่าเป็นกลองชุดได้ไหมผมก็โอ้โหจัดให้นะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ตะละบุมบุมบุมแม่เนื้อลมบัวบานตะละบุมบุมบุมแม่เนื้อ เขาจะมาที่ใจเนี่ย ที่ขอคำนึงนึกถึงเธอมา โอ้แม่ตาหวานอย่าปล่อยฉันยืนรอ เจ้าดอก
พอดีว่ามีคุณครูนะครับผมที่โรงเรียนเนี่ยสอบบรรจุข้าราชการได้นะครับผมก็จะไปทำการบรรจุนะครับที่โรงเรียนแห่งอื่นช่วงกลางคืนนะครับผมก่อนจะเข้านอนก็เลยมีการอำลานะครับ โดยคุณครูที่สอบบรรจุได้นะครับผมบรรยากาศก็เป็นทั้ง เสียงหัวเราะทั้งรอยยิ้มแล้วก็ทั้งคราบน้ำตาด้วยนะครับผมทั้งจากคุณครูแล้วก็
ค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะคะที่คุณครูฟางจะอยู่ร่วมกัน
เด็กๆนักเรียนนะครับที่มีความผูกพันกันนะครับผมก็ยินดีกับคุณครูด้วยแล้วกันนะครับ ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผมกับภารกิจมือกลอง ค่ายลูกเสือนะครับผมโรงเรียนไหนนะครับผมอยากให้ผมไปเป็นมือกลองประจำค่ายให้นะครับผมก็ทักมาที่ข้อความเพจได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ